ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาต่อกันนะครับกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ตอนที่สองนะครับครั้งก่อนนะครับ เราเรียนเรื่องการจีบคว่ำจีบหงายตั้งวงบนตั้งวงกลางและตั้งวงล่างไปแล้ววันนี้เรามาดูนะครับว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์เนี่ยเราจะเอาไปใช้ประยุกต์ใช้อย่างไรนะครับวันนี้นะครับการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ประกอบเพลงปลุกใจนั่นเองนะครับ เพลงปลุกใจคืออะไร เพลงปลุกใจคือเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นนะครับเร้าใจนะครับขอเขียนนิดนึง เพลงนะครับเพลงปลุกใจคือเพลงที่มีจังหวะ หนักแน่นเร้าใจ คึกคักฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงรู้สึกฮึกเหิมนะครับเกิดความรู้สึกคล้อยตามเพลงนะครับ ในอดีตเนี่ยครับเรานิยมบรรเลงเพลงปลุกใจนะครับเพื่อให้ทหารฟังนะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจใน ให้ฮึกเหิมในการต่อสู้หรือออกรบนั่นเองนะครับเพลงปลุกใจแต่ละเพลงเนี่ยเราสามารถนะครับนำภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะทางนาฏศิลป์ไทยและนาฏยศัพท์ต่างๆนะมาใช้ในการประกอบการแสดงนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามเช่นเพลงนะวันนี้ครูโจ้ยกตัวอย่างเพลง กรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับอ่า เรามาดูว่าเพลงกรุงศรีอยุธยานะครับดนตรีนะครับประกอบการแสดงเนี่ย ใช้ได้ทั้งวงปี่พาทย์นะครับแล้วก็วงดุริยางค์นั่นเองนะครับเครื่องแต่งกายนะครับประกอบการแสดงนะครับผู้ชายนะครับจะสวมกางเกงขาสามส่วนนะครับสวมเสื้อคอตั้งนะครับผ่าหน้านะครับมีผ้าคาดเอวด้วยนะครับส่วนผู้หญิงนะครับนุ่งผ้าลายจีบหน้านางนะครับ ยาวกรอมเท้านะครับยาวประมาณข้อเท้าอะเนาะ ครับแล้วก็ห่มสบายนะครับ และใส่เครื่องประดับเช่นสร้อยคอกำไลเข็มขัด สะอิ่งหรือต่างหูนะครับแต่งผมนะครับเป็นทรงมหาไทยนะครับทรงมหาไทยก็คือทรงผมสมัยโบราณนะครับอันนี้ก็คือเนื้อเพลงนะครับอ่าเนื้อเพลงของเพลงกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับทำนองเนื้อร้องเนี่ยคนแต่งก็คือหลวงวิจิตรวาทการนะครับผม อ่าเดี๋ยวครูโจ้มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือวงปี่พาทย์นั่นเองวงปี่พาทย์นะครับวงที่ใช้ในการบรรเลงและก็วงดุริยางค์นั่นเองนี่ก็คือวงดุริยางค์นะครับ อ่าเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายอันนี้เป็นของผู้ชายจะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงสามส่วนมีผ้ามัดเอวนะครับมีผ้ามัดเอวด้วยผู้หญิงนะครับจะมีห่มสบายนะครับนุ่งหน้านางนะครับนุ่งอะไร ผ้าหน้านางนะครับแล้วก็ทำทรงผมทรงมหาไทยก็คือทรงนี้แหละนะครับเป็นทรง สมัยโบราณนะครับ เราไปดูว่าเพลงกรุงศรีอยุธยาจะเป็นอย่างไรนะครับผมดูกันเลย
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงไทยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ไทย เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย
อยุธยาธานีศรีสยาม เป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนอง บริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองข้าวทองทรงสร้างให้ชาวไทย
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงไทยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ไทย เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย
ครั้งโบราณแพ้พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นดินแดนไทยศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงไทยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ไทย เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย
ชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมันไม่ครั้งนี้ ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลีไว้แก่ศรีอยุธยาทั่วฟ้าดิน
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงไทยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ไทย เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย
อ่านะครับก็จบไปนะครับกับเพลงกรุงศรีอยุธยานะครับฟังครูโจ้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีการบ้านนะครับไม่มีการบ้านครูโจ้อยากให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาศึกษาคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ชั่วโมงหน้าเราจะมีการสอบท้ายบทเรียนด้วยนะครับให้นักเรียนศึกษา คลิปวิดีโอแล้วก็แยกย้ายนะครับผมพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโจ้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ